โอ้ยัง10 trillion อยู่เลยเหรอ10 trillion 10 trillion นี่คือ max สุดแล้วนะ ราคามันตั้งสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะเก็บในกระเป๋าไม่ได้ คือทุกตัวตอนนี้ไททานิก10 trillion หมดเลยครับ โอ้โห อันนี้ 65 ราคาไม่ลงเลยครับ2 trillion ราคาตั้งมั่วก็เยอะ ผมว่าคุณเพสตันก็น่าจะคิดมาประมาณหนึ่งแล้วนะ ตอนที่อัปเดตทุกอาทิตย์นะครับ อัปเดตทุกอาทิตย์มาประมาณครึ่งปีได้มั้งใช่ไหม หลายเดือนอยู่ แล้วก็ปรับมาเป็น 2 อาทิตย์ เพิ่งจะไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ คือก็คงคิดไปแล้วว่าถ้าเกิดอัปเดตมาทุกอาทิตย์มาสักระยะหนึ่ง พอคนเริ่มเล่นน้อยลงก็อาจจะต้องกลับไปพัฒนาเกมใหม่ เพราะว่าเขาเคยทำมาแล้ว แล้วก็อาจจะหยุดไปเพื่อมาอัปเดตเกมนี้แบบจริงจัง คือเกมนี้เนี่ยต่อให้อัปเดตไปมันก็ไม่น่าจะมีคนเล่นเยอะเหมือนช่วงที่กลับมาทำใหม่ ตอนที่ทิ้งไปนานๆแล้วนะฮะ ช่วงนั้นกลับมาทำปุ๊บอัปเดตเป็นล้าน คนเล่นเป็นล้านนะครับ แต่ว่าพอสักระยะหนึ่งไปแล้วคนก็ลดลงลดลงเรื่อยๆ มันก็เป็นธรรมชาติของเกมถึงแม้ว่าจะมีระบบอะไรมาใหม่ มันก็ดึงคนกลับมายากอ่ะ วันนี้เรามาดู ผมตั้งใจว่าจะมาดูเจ้าไส้กรอกนะฮะว่าราคาจะลงไหมแต่ดูท่าแล้วน่าจะยากมาก เจ้าไส้กรอกฮอทดอกนะครับ อยากจะเลี้ยงไว้สักตัวหนึ่ง แต่ปัญหาคือไม่มี ปัญหาคือไม่มีเลย โอ้คาปิบาร่ายังไม่มีเลยครับ โอ้โห หายไปไหนหมด คนเล่นหายไปไหนหมด ไม่มีเลยอ่ะไททานิก ไม่เหลือเลย นกแก้วยังเป็น trillion อยู่ 1.28 trillion ราคาประมูลก็1 trillion นะฮะ ราคาหน้าร้านกับราคาประมูลใกล้เคียงกัน ราคาแพงมาก 1.25 เหมือนกันอันนี้ 1.25 trillion คิดดูฮะ ซื้อตัวใหญ่ในราคา1 trillion นะครับ 10 trillion เหมือนกันฮะ โอ้โห คือสรุปคือไม่ว่าใครนะครับ ไททานิกเห็นไหม10 trillion ตั้งราคากันแบบนี้ ถามหน่อยมีคนซื้อไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีคนซื้อนะ นอกจากจะแบบเพิ่งขายได้10 trillion เหมือนกันแล้วก็มาซื้ออะไรอย่างเงี้ย น่าจะได้ คือเท่ากับว่าไททานิกทุกตัวตอนนี้ราคาเท่ากันหมดเลย ไม่ว่าจะหายากหาง่ายยังไงนะครับ เสียงดังมากเลยเพื่อน ไปรวมห้องอื่นได้ไหมเนี่ย มันไม่มีปิดเอฟเฟกต์เสียงคนอื่นน่ะ ถ้าปิดคือปิดหมดเลย โอ้ what อันนี้คือใต้ map ของอันนี้เหรอ ตลาด โอ้ เพิ่งเคยเห็น มีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ ตู้อะไรอันนี้ ตู้รวมหรือเปล่าหรือว่าแบงค์โอ้ผมตกมาข้างล่างครับ ทะลุ map เลย กด boost ดูตรงนี้ได้ด้วย <laughs> อ่ะ warp กลับมา โอเค ขอบคุณครับ 70 billion อันนี้ก็ราคาไม่ลงเลยนะ อ่ะ เรามาดูอันนี้ น้องหมา น้องหมา เจ้าชิบะเกมเมอร์นะฮะ 2.4 trillion เนี่ยตัวใหญ่คือแบบ โอ้โห ราคาเป็น trillion มันเป็นไปได้ยังไงอะ ตัวใหญ่นะครับ ราคาเป็น trillion นี่ตัว mythical ใช้นี่ mythical ไม่ใช่ hardcore ด้วยนะ เกือบ1 trillion อะ แมนชั่นของน้องหมา เหรียญยังมีอยู่ไหม มีอยู่ 21 trillion นะฮะ ข้างในนี้จะมีตัวใหญ่อยู่ 3 ตัว แต่มันใช้เหรียญเยอะมาก 7.2 billion คูณ 8 นะฮะ นี่ 3 ตัวเลย ผมยังไม่มีสักตัว น้องหมานักดับเพลิง น้องหมาเล่นบาส แล้วก็ชิบะเกมเมอร์ เผื่อฟุก เผื่อฟุก เหมือนเดิม boost อยู่ใช่ไหม boost อยู่ boost อยู่ ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งอันไหนก็ได้ Mythical Hot Dog ยังเปิด secret จากตู้นี้ไม่ได้เลยนะฮะ Mythical Mythical แป๊บเดียวหมดไป1 trillion โอ้โห เหรียญ กินเหรียญเยอะมากกว่าจะเปิดได้ตัวใหญ่นะฮะ เหรียญน่าจะไม่พอ อ่ะ แป๊บเดียวฮะ เหลือ 16 trillion นะครับ ประมาณนี้ก่อน เรามาดูการฟาร์มหน่อยว่าเป็นยังไง อ่ะ นี่คือชุดที่ใช้อยู่นะฮะ มีตัวที่เป็น EVO ตัวใหญ่ที่เป็น Royalty แล้วก็ตัวไททานิกนะครับ 2 ตัวที่เหลือ <laughs> มันลดน้อยลงทุกทีทุกที 1 tick ได้เท่าไหร่ พลังเยอะมากตู้นี้ พลังสูงสุดที่เรามีคือ 300 กว่า quadrillion นะครับ ฮะ เปิดครั้งหนึ่งใช้ 7 billion นะฮะ โอ้โห อันนี้คือเหรียญที่ผมเหลือมาจากตอนที่ใช้อันนี้ไง ใส่สัตว์เลี้ยงไม่จำกัด แล้วก็ฟาร์มเหรียญจนเต็มนะฮะ มันยังไม่หมด แต่อันนี้คือ โอ้โห ฟาร์มยากมาก100 กว่า million อ่ะลองเปลี่ยนเป็น Cartoon Coin Cartoon Coin ตัวที่เป็น Cartoon Coin ที่เป็น hardcore ผมมีแต่ตัวเก่าอ่ะ พลังน้อยแต่ว่าอ่ะลองดูก่อน EVO ใช้นี่ EVO อ่ะครบแล้ว อ่ะคราวนี้มาลองดู ไม่มีไททานิก เออ นี่3 billion โอ้ ใช่ ใช้ตัวที่เป็นตัว hardcore ดีกว่า ดีกว่าเยอะ งั้นต้องไปเก็บตรงนู้นฮะ ไปเก็บสัตว์เลี้ยงที่เป็นอีเวนต์ตรงที่โซน hardcore นะครับ แล้วก็มาเปิดอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมี 3 ตัว มันน่าจะออกได้ง่ายกว่าเดิมหน่อยนึงอะ่ะ ตัวใหญ่ 3 ตัวเลยนะ เก็บเหรียญ summer ใช้ตัวไหนดี อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่พลังเยอะๆเลย ทีเดียว เหรียญได้ไม่ถึงล้าน หีบสมบัติคูณ10ติ๊กหนึ่งเท่าไหร่400,000เอง อ่ะลองเปลี่ยน เป็น hardcore สัตว์เลี้ยง hardcore แต่ว่าไม่ต้องคำนึงถึงอันนี้ ไม่ต้องคำนึงถึง skill 300,000 400,000พอกันครับถ้าไม่ใช่เหรียญที่เป็นเหรียญในโซนปกติเนี่ยก็คือใช้ตัวที่มีพลังเยอะดีกว่า มันจะได้พังเร็วกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญในโซน ต้องเปลี่ยนเป็นตัว hardcore ที่มี skill ของเหรียญนั้นๆจะดีกว่า คูณ10 20 ล้าน30 ล้าน อ่าฮะ อ่าฮะ89 ล้าน Legendary 1 billion นะครับ re skill หรือยังการ์ตูน coin 4การ์ตูน coin 4ก็ได้อยู่นะ1 billion เอามา ไปลองใช้ดูหน่อย 1.5 billion เอา ออกทำไมอ่ะโอ้โห เบลอขึ้นราคาต่อหน้าต่อตาได้โปรดโนมีหลายคนเรียกร้องว่า พี่เปิด8ตัวสิครับมันจะได้แน่นอนไททานิก คุณเพสตันคุณคิดว่ายังไง ผมลองมาทุกวิธีและคือตอนที่ได้ไททานิกเนี่ยเปิดตัวเดียวนะ <laughs> เปิด8ตัวไม่เคยได้ไททานิกแต่ว่าตัวใหญ่เคยได้อยู่แต่มันแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม boost หรือยัง boost แล้ว boost ทุกอย่างแล้ว8อันนะฮะมานี่ดูเลย8อัน ไม่คลิก ผมบอกแล้ว เปิด3เปิด1เปิด8มันก็เหมือนเดิม มันอยู่ที่คนนี้เขาเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตเรา หลายแพ็คแล้วนะคุณเพสตันที่เปิดไปเนี่ย แล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เยอะมาก ปรับความเค็มหน่อยเถอะ ให้คนที่เขาเล่นแบบเปิดปกติให้มันเปิดได้บ้างได้ไหม ปรับความเค็มหน่อย โอเค แพ็คแรกผ่านไปอ่ะเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ เฮ้ยแสงสวยแฮะตรงนี้แสงสว่างใช่ไหมจะนำโชคมาใช่ไหมคุณเพสตัน แสงสว่างนำโชค ที่ hardcore อ่ะคลิกหน่อย <laughs> จะเรียกว่าตำน้ำพริกละลายในแม่น้ำก็ไม่ได้เฮ้ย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  เอาไปแอบอยู่ข้างใน ไปโอ้โห คลาเคล่นด้วย ก็ว่าอยู่มันไม่ครบ8อันเมื่อกี้ เฮ้ย แล้วไททานิกล่ะคุณเพชรสั้น ผมคิดถึงไททานิกมากเลยเนี่ยมันไม่มานานแล้ว ไททานิกมันไม่มานานแล้วคุณเพชรสั้น ช่วยจัดให้สักตัวได้ไหม ว่าแต่แสงตรงนี้สวยจริงๆนะ อ่ะแต่ก็ยังดีคลาเคนมา Event Egg ขายไม่ค่อยได้นะฮะราคาไม่ดี ได้แค่ไม่กี่ billion 10 billion แล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ประมาณ5 billion นะฮะ ตอนนี้9ถึง11 billion นะครับ Event Egg เปิดแล้วไม่ได้การันตีตัวใหญ่นะ อ่ะฮะ เอาละไททานิก ไททานิกนะครับ คลิกหน่อยคลิกหน่อย โอ้โหละลาย ตุ๊บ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  เสียงมันเพราะมากเลยคุณเพสตัน เสียงตอนเปิดไม่ได้เนี่ย ไททานิกไททานิกไททานิก ไททานิก อ่ะสุดท้าย หมดแล้วครับ3แพ็ค ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง ก็ยังดีนะเป็นคลาเคน200 billion โดยประมาณ หมดแล้ว เรียบร้อยโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ